Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการเดอะคีย์แจ้งวัฒนะ พบความสมบูรณ์แบบของคอนโดติดถนนแจ้งวัฒนะ ให้ชีวิตสบายยิ่งกว่าเดิมใกล้ทางด่วนและเซ็นทรัล พรั่งพร้อมความร่มรื่นของธรรมชาติด้วย Green Area ขนาดพื้นที่ สามสิบสองจุดสามศูนย์ ตารางเมตร หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการเดอะคีย์แจ้งวัฒนะ โดยเริ่มต้นจากเดอะมอลล์และสโตร์งามวงวาน ขับตรงไปยังถนนงามวงวาน สามร้อย เมตร แล้วให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนประชาชื่น ขับตรงไปยังถนนประชาชื่นอีก สี่จุดสี่ศูนย์ กิโลเมตร แล้วให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนแจ้งวัฒนะ ขับตรงไปยังถนนแจ้งวัฒนะอีก หนึ่งจุดหกศูนย์ เมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.